เดือนเนี่ยท่านมาทุกคนเลย มาเป็นกำลังใจสมานแผลใจในใจแม่ครอบครัวแม่ ให้ยิ้มได้ แบบ เต็มที่อ่ะนะคะ เมื่อก่อนนี้โอ้ ค่ะเมื่อก่อนนี้จะ อะไรแหละ คนนั้นก็อย่างนั้นคนนี้ก็อย่างนี้เกิดมาก็เช้ามาทุกข์มีแต่ปัญหาอะไรเงี้ย แต่ก็อดทนมานะคะเพราะเราเคยนึกว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็นวันของเราบ้าง พอน้องนุ่นมาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะคะแต่ถ้าวันนั้นนะ ถ้าพี่หนึ่งยังไม่ระบุว่า เอาน้องนุ่นน่ะนะ เราก็ไม่ได้รู้จักกันถูกไหมคะ หลังจากวันนั้นมันเป็นวัน24เนี่ยแม่จะจำมาไว้ทุกเดือนเลยวันที่24วันเปิดโลกทัศน์ <laughs> เปิดโลกให้บ้านบารมีนะคะ ได้รู้จักคนมากมายคนดีๆมากมายที่มากับน้องนุ่นนะคะ ไม่ได้มายกยอปอปั้นหรือมาเล่าเรื่องเท็จอะไรนะคะแต่คือเรามองว่า คนเขารักเรารักลูกเรารักนุ่นรักทีมงานเราจริงๆ อ่ะ ยิงมากัดวางไปแล้ว ใช่ค่ะพี่หนึ่งตลาดไทยเนี่ยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทั้ง 1,900 คนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเมื่อคืนด้วยที่มา ช่วยอุดหนุนแม่ก็ เมื่อคืนนะคะเขาคง อ่ะลองให้แม่ขายดูดิ แม่ก็เก่งแทบแย่จะได้ยอดให้เขาไหมแต่ทุกคนก็มาช่วยซื้อกันนะคะ ค่ะคนราชบุรีเหมือนกันขอบคุณนะคะ จ้า ครบรอบ3 เดือน นะผ่านไปด้วยดีขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะขอให้รักกันแบบนี้ไปยาวๆยาวแค่4 เดือน5 เดือน6 เดือนพอแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ขอนะคะ <laughs> ขอให้เป็นกำลังใจแบบนี้ไปนานๆนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่จะรักกันยาวๆและรักตลอดไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจ ขอบคุณทั้ง 1,900 คนเลยนะคะ ไปสิคะต้องไปอยู่แล้ว คือถ้าวันไหนแม่ไม่ได้ไปคือมัน ป่วยจริงๆอะนะคะ ก็คือจะไม่ได้ไปค่ะ แต่ถ้าวันไหนไม่มึนหูไม่อะไรเงี้ย เราต้องไปอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่พร้อม support พวกเรานะคะ <chuckles> ใช้แอปสิคะ กล้องเขาดีนะ แล้วก็ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสายรัดข้อมือ ขอบคุณมืออุ้มใจนะคะ คืนนี้ก็ หน้างานก็อยากให้ไปเยอะๆนะคะ ไปเชียร์ไปชมกันเยอะๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพิมพ์เพชรค่ะ ขอบคุณโอปอจ้า 3 เดือนแล้วนะ มีงานมั่งไม่มีมั่งแต่ทุกคนก็ไม่เคยทิ้งกันนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจกันตลอดเลย จ้าขอบคุณทุกคนที่ตามน้องนุ่นมาล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณหัวใจนิ้วจากสายไหมด้วยค่ะ โอ้ยขอบคุณที่จะรักกันตลอดไปนะคะ วันนี้เป็นกำลังใจหน้าเวทีเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ เออ <chuckles> ใช่3 เดือนนี่เหมือน3 ปี โอ้ยขอบคุณค่ะ ใครเนี่ย ให้กล่องช็อกโกแลตด้วย สวัสดีค่ะ แล้วมันมีอะไรต่ออะไรมากมาย แต่ผู้ชมก็ประคับประคองเราจนนะคะ จนเราได้ ไม่ว้าเหว่อะคือเราจะมองไปข้างหน้าหรือหันไปข้างหลังหันข้าง ก็ยังมีพวกท่านคอย แบบว่า คอยเหมือนคอยพยุงเราอะถ้าเราเอียงไปซ้ายท่านก็ พยุงเราได้เอียงไปขวาก็ได้ จะหงายท้องจะล้มหน้าแต่พวกท่านก็เหมือนจับแล้วพยุงเราไว้นะคะ <chuckles> โอ้ยปัญหามากมาย อย่างที่ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า <laughs> แต่มันก็พลาดไปแล้วนะคะ <chuckles> เพิ่งจะมาค่ะ อ้าวใครเนี่ยป๊อกแป๊กให้อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย ขอบคุณมากนะคะ อย่า ว่าตัวเองเป็นพลังมดเลยค่ะ ทุกท่านเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ทุกคนล่ะค่ะ พลังรักที่พลังรักพลังเมตตาพลังสงสารที่มีให้เราตลอดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้เข้าใจทุกดราม่าก็มันก็จะผ่านไปนะคะ แม่น่ะไม่เคยจะหวังอะไรร่ำรวยก่ายก็โอ้ขอบคุณหมีกระชาอะเพียงแต่ว่าหวังว่าขอให้มีคนเคียงข้างเรายามมีปัญหา บางทีเราอาจจะอยากโทรปรึกษาใครอะไรเงี้ยขอให้มีคนรับฟังเราบ้างอะเราก็ไม่ว้าเหว่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติอะรักกันไปแล้ว อย่างพี่หนึ่งเนี่ยครอบครัวแม่ก็จะนับถือเขาเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ จะนับถือครอบครัวเขาพี่หนึ่งอีน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบไอ้อีฟไอ้ฝ้ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรักกันแบบคนในครอบครัวนะคะ <chuckles> ก็ยังไม่รู้ว่าปีต่อๆไปเราจะพอมีงานอย่างนี้อีกหรือเปล่าเจ้าภาพจะเมตตาอย่างนี้อีกหรือเปล่านะคะ แต่เราก็จะทำงานให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เราจะทำงานให้สุดกำลังแหละค่ะ งานหนึ่งคืนสำหรับแม่นะ มันมีความหมายมากนะคะ สมมุติว่ามันจะไปเล่นลิเกวันเนี้ย เราต้องคิดแหละ วันนี้เจ้าภาพขอเรื่องนี้ เราก็จะสั่งเด็กเล่นไงให้ดีนะ นึกกันก่อนนะ จะเล่นอะไรจะร้องอะไร งานหนึ่งคืนก็สำคัญกับแม่มากนะคะ บางคนเขาจะคิดว่ามันเล่นๆไปงั้นแหละให้มันจบๆไม่ได้นะคะสำหรับแม่ไม่ได้เลย ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โฮ สาธุ ขอให้มีงานมากกว่านี้ <chuckles> อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ โอ้ ไม่เคยติดลิเก <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับของน้องนุ่น นุ แนท แล้วก็แฟนคลับศิลปินในทีมงานนะคะ <chuckles> ขอบคุณหัวใจสีส้มด้วยนะคะ ขอบคุณทีมเข้าจอเข้าใจค่ะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะเหลือกลุ่มปิดก็วันนี้ แล้ววันที่31 31นี้แล้วก็28กันยานะคะ หลังจาก28กันยาแล้วก็กลุ่มปิดจะไม่มีแล้วนะคะ เราก็พักบ้าง ให้คนดูไปดูหน้างานกันบ้างนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ กลุ่มปิดก็ยังเหลืออีก วันนี้31แล้วก็28อีกแค่3งานนะคะ ไม่หรอกค่ะ นุ่นเขาเป็นคนสนุกสนุกอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ ก็มีเป็นหวัดบ้างเล็กน้อยนะคะ ลิเกค่ะ 28 กันยา ลิเกนะคะ เดี๋ยวก็ ตุลาก็จะมีงานหลายงานเหมือนกัน แต่เดี๋ยวพฤศจิกาแม่จะจัดงานไหว้ครูแล้วนะคะ มองว่าฝนน่าจะเบาบางลงบ้างแล้วนะคะ ต้องเริ่ม ไหว้พ่อแก่แล้ว ต้องเริ่มจัดงานให้พ่อแก่แล้วค่ะ เพราะว่า พ่อแก่ทำให้เราพบสิ่งดีๆงานเยอะนะคะ ค่ะ รอหน้างาน ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ พฤศจิกานะคะ แม่จะไหว้ครูแล้ว น่าจะเป็นวันที่ 20 21 นะคะ
มีเสื้อยืดตะลุมบอลข่าวสารรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปสีดำมอบให้คุณผู้ชม 5 ท่าน ส่ง SMS เข้ามาที่หน้าจอรายการนะคะ และวงเล็บว่า
28 กันยา 28 ใช่ค่ะ 28 กันยา ปีหน้าแม่มาเชียงใหม่ไหม ปีหน้า <laughs> ไม่รู้ค่ะ แต่งานเชียงใหม่ของคุณพ่อสอนรักอ่ะ คือมันอย่างนี้ แม่นะมีงานเก่าอยู่3งานที่ ไม่มีน้องนุ่นนะคะ ไม่3งานที่4งาน มีวันที่1มกราที่ไม่มีน้องนุ่น วันที่5มกราไม่มีน้องนุ่น แล้วก็ วันที่10 11 12ที่ไม่มีน้องนุ่นค่ะ12มกรานะ ก็คือมันเป็นงานเก่าที่เราเล่นมาปีที่แล้วตอนนุ่นยังไม่มาเล่นแล้วเราก็รับไว้ก่อนนะคะ ก็คือต้องเล่น แต่พอเลิกวันที่12มกราแล้ว เดี๋ยว พอน้องนุ่นเขาไปเล่นเชียงใหม่ใช่ไหมคะ วันที่13มกรา นูกับแนทจะนั่งเครื่องตามไปช่วยพ่อน้องนุ่นเล่นนะคะ วันที่13มกรา ก็ต้องไปช่วยเขานะคะ เพราะว่านั่งเครื่องไป เล่นสิคะ ไหว้ครูก็ต้องมีลิเกสิคะ คือไม่รู้อะค่ะ เขาไม่ระบุมา แม่ก็ไม่ค่อยอยาก จะไปพูดบ่อยๆอะนะคะ ถ้าเจ้าภาพมันเป็น คือเจ้าภาพเนี้ยเขาเป็น เราต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขาเป็นเจ้าภาพงานเก่า เขาก็ แบบหาไว้แล้วเขาก็คงผ่านคงแล้วก็แล้วกันไปหาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จะไม่ไปเซ้าซี้ว่าคือต้องเอาน้องนุ่นไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเราไปเซ้าซี้เขามากไปถ้าเขามันเป็นงานเก่าเราก็เล่นให้หมดๆไปนะคะ เพราะว่า ไปเล่นให้เขาก่อนนะคะเขาและอย่างวันที่10 11อ่ะมันเป็นงานศาลเจ้าที่แม่เล่นมาตั้งแต่ สมัยแนท10 กว่าขวบค่ะ10 กว่าปีผ่านมาแล้วนะคะ ก็เล่นให้เขา เพราะว่าถ้าเรามองว่าเราไม่เล่นเนี่ยมันจะเหมือนว่าเราถึงที่หมายแล้วลืมที่มานะคะ เรามาจากตรงไหนก็คือเล่นให้เขาอะค่ะนะคะเพราะเรามองว่าเขา แล้วก็เท่านางที่นั่นน่ะเขาอายุมากแล้วเขาเป็นคนแก่เขาน่าสงสารแล้วก็นิสัยดีมากนะคะ คนเราอะเมื่อถึงที่หมายอย่าลืมที่มาค่ะแม่จะนึกอย่างนี้เสมอแม่ยังบอกนุกกับแนทว่ายังไงเราต้องไปเล่นให้เขานะ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีงานเท่าไหร่แต่เราก็เล่นงานศาลเจ้าบ้างงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นให้เขา ใช่ เราก็ไปเล่นให้เขานะคะแล้วก็12 มกราเราเล่นวัดปากงาม วัดที่พระภพโคโซกเสียงทองหาไว้ นานแล้วนะคะ เราต้องไปเล่นให้เขา